สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องไปสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับ อ่าของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ มือนี้ กำลังจะไปหาแม่นุชอยู่บ้าน พี่น้องมาพออาหารปลา ตลาดกลางป่าดงระแนง มีแต่อาหารอาหารป่าล้วนๆเลยตลาดนี้แจ๊คกี้เคยจอดอยู่ แต่ว่าก็จอดบ่ค่อยดูคันคันจะกินอาหารป่านี่ก็จอด อ่าดูตอนนั้นมาซื้อแมงแข้งก็อยู่นี่ มากไปลงตลาดเบิ่งว่ามีหยังขายไหนมีแต่ของป่าทั้งนั้นนะครับ พี่น้องขา เอาหอยปังตีแม่หอยบอกหอยหน้า
บ่ค่ะหอยปังจ้ะ
ถุงเท่าไหร่คะนี่
ถุงเล็กโลหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะถุงใหญ่สองโลค่ะสองร้อย
นี่เอานี่ก็ได้อะ อาหารปลา โอ้อาหารปลา หอยปลัง ก็จะไปก้อย อืมแมงดา
เอาเลยลูกละห้าสิบบาทลูก
แม่ ขายจังไหนแม่แมงดาเนี่ย
ตัวละเก้าจ้า
เอาจักสองตัวเนี่ย
จับไปหาน้อง เอากระมังมาหาเนี่ย เครื่องโลห้าสิบบาทจ้า
เขาเอิ้นนี่ยังก็แม่นี่
อันนี้ขาจอกเอ็นแก้วลูกแซ่บๆลูกไปยำไปแกงใส่ผักขี้เหล็กลูก
เขาเป็นตาแซ่บแท้สนอก
ลาซีมาเลยลูกจำเปะบางเลยล่ะ
นี่บ่นี่
แม่นลูกจำเปะเลยล่ะจิ้มแก้วเลยลูก จิ้มแก้วจักหน่อยลูกมันจังแซ่บลูกมันนิ่มแล้วลูก
อืม
เออนั่นแหละลูกจำเปะเลยล่ะ
ของง่วนบ่
แม่นงัวลูกต้มยำต้มแซ่บลูกไปยำกับแกมลูกได้หมดแกงใส่ขี้เหล็กก็แซ่บลูกล่ะ
อืม
จ้า
จักบาทนี่ถุงยังไงนี่
ร้อยหนึ่งลูกโลหนึ่งขีดลูก
อยากได้อัน
จ้าห้าสิบบาท
อย่างละครึ่งโลอันหนึ่งขาจอกอันหนึ่งเอ็นแก้วบ่
เอาแม่นลูก
จ้า
เอาจักถุงลูก
เอาอย่างละอัน
อย่างละอัน
อันหนึ่งขาจอกอันหนึ่งเอ็นแก้วมันคนละอย่างบ่เพื่ออันเดียวกัน
แม่นลูกแม่น แม่น
อันเดียวกันมันคนละอย่าง
เพราะอันมันมีเอ็นแก้วกับขาจอกอยู่นำกันเลยลูก
โอ้ปนกันเลยอ่ะ
แม่นลูก
โอเคค่ะมาเป็นยังค่ะ
จ้า
กระซ้ำเอาสองถุงคือเก่ากระซ้ำร้อยหนึ่งเนาะ
แม่นลูกล่ะ จ้า
ไปพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
จำไปเลยลูกแซ่บแซ่บลูกของแซ่บอีสานบ้านเฮา
แซ่บแซ่บพะนะแนวกินอีสานบ้านเฮามา
จ้า จ้า
จอดซื้อเด้ออยู่ข้างทางนี่
อำเภอห้วยเม็กอยู่กลางดงระแนงตกหินขาว
ตรงระแนงแซ่บหลายโอ้แต่แซ่บค่ะพี่น้องเคยกินบ่
จ้า
ไม่เบิดสุอย่างพี่น้อง ให้เอาผสมแน่ ว้าชุบอีกว่าเป็นแต่แซ่บแต่
ปลาจีนครับปลาจีนปลาตองครับผมหนังท้องมันๆเลยครับ
ถุงจังไหนนี่ถุง
ถุงละร้อยครับผม
หนึ่งก็สิแซ่บแต่เนาะใส่ผักหลายๆ
ครับเป็นหนึ่ง
อันนี้เด้อคัน
อันนี้เหมือนกันครับปลาตองครับถุงละร้อย
อันนี้ถุงห้าสิบเต็
ถุงนี้ห้าสิบครับ
เป็นแล้วมันบ่นัวบ่ผงชูรสหลายบ่ อันนี้เปลี่ยนไปขาไข่ปลานี่ เพราะท่านเปลี่ยนมันบ่
ครับผมไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้ากินสุกกินได้แล้วครับ
บ่แล้วอยากกินดิบๆอันนี้ก็ดิบๆก็คือจะแซ่บอยู่เอา
กินดิบได้ได้แล้วครับกินได้แล้ว
ค่ะ มาอุดหนุนพี่น้องตลาด กลางปลา ตลาดดงระแนงนะคะทาง เส้น ย่างตลาดโอ้ทางห้องฮี่ไปห้วยเมฆเมื่อคนน่ะ หลายหลาย มีปลาส้ม มีเบิดซุอย่างซุแนวพี่น้องเอ้ยบักไข่ผำก็มีนี่เห็นบ่ผู้ใดอยากป๊าดมาเขียวดีแท้บักไข่ผำหวาย ผักหวาน เห็ด มีเบิดซุอย่างซุแนว ราคาเป็นกันเองอาหารป่า นกก็มี กบก็มี หนูก็มี แมงดาก็มี บักม่วงก็มี ก็แซ่บแต่ว่าบักม่วง มาเด้อพี่น้อง ผ่านมาทางนี้อย่าลืมมาแวะอุดหนุน กบเขียดมีเบิดซุอย่างซุแนว แต่สะอ่อนเนาะพู้นน่ะเบิ่งเบิ่งอันนี้ เบิ่งหนังตะกี้ได้หนังนี่แหละ พู้นเทาก็มี หน่อไม้ก็มี แกงเอาเจาะหน่อยๆเนาะ คือสิแซ่บ เอ้ย
แก้วเลยจ้าขาจัก